สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพิ่งตื่นเลยนะ โดนปลุกเมื่อกี้นะคะ คุณสามาปลุกวันนี้ เป็นวันที่เราจะต้องไปตรวจโควิด สิบเก้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะรอดหรือเปล่า จะได้แข่งกันไหมอาทิตย์นี้นะคะ ตอนนี้ก็พร้อมจะไปตรวจโควิดแล้วนะครับ ตื่นเต้นไหมครั้งแรก เดี๋ยวทุกทีเขาจะตรวจแค่นักกีฬานะคะ แต่รอบนี้สตาฟก็โดนด้วยนะคะ วันนี้คุณสาก็จะต้องไปตรวจด้วยนะคะ
ไปกันเลย
ไป พร้อมไหมครับพลขับ
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเลย ออกจากบ้านกันแล้วค่ะทุกคน let's go
ตอนนี้กำลังจะถึงสถานที่ตรวจโควิดของเราแล้วนะคะก็คือบริษัทสปรีมของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคิดว่าทุกคนน่าจะมาถึงก่อนเราแล้วเพราะเราเขานัดบ่ายสองครึ่งตอนนี้บ่ายสองสิบห้านะเราน่าจะมาถึงคนสุดท้ายเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กๆมากันเร็วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อืมเสื้อแดงๆเต็มเลยแสดงว่ามากันแล้วค่ะดูค่ะน่าจะตรวจกันไปแล้วนะคะ ต่อข้างในเลยค่ะ วี ไอ พี ต่อข้างในค่ะ ดูนะคะทุกคนกำลังจะขึ้นเขียงแล้วนะคะ นาทีหนึ่งพอดีตอนนี้ทำท่าถึงกระดมยาดม
ตัวจีนพูดว่าไงนะซินอะไร ต้องขอคนอายุเยอะกว่าดิอ่างเปาตัวตัวกัน แพนด้าวันนี้จะร้องไหมคะ
โอ้ ไม่ร้องค่ะทำไปแล้ว
จริงเหรอ รอดแล้วเหรอ โต เป็นไงบ้าง ลึกจริงเหรอ
ใช่ปกติ
ลึกไหม
นี่แต่นี่เขาแหย่
เจ็บไหม
ลึกสุดลึก
อะไรที่ลึกมันเจ็บหมด เออ เออเขาตรวจกันหมดแล้วเหรอ เขาเขาตรวจกันหมดแล้ว นัดบ่ายสองครึ่งไม่ใช่เหรอมากันเร็วมาก กลัวไม่ได้ซ้อมเหรอ
รอบสามแล้ว
ครั้งแรกอะเลือดออก ออกทำไมทุกคนบอกว่าครั้งนี้เจ็บกว่าทุกที
ครั้งนี้เจ็บจริงๆพี่นัทสวัสดีค่ะ
ดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ พร้อมยังคะ
ร้อนยืนตากแดด
โอ้ สู้ๆค่ะพี่กิฟต์
อย่าไปกลัว
พี่อาร์มสวัสดีค่ะ
ตรวจเราไม่กลัวแต่กลัวผล ผลไม่กลัวแต่กลัวตรวจ เขาหลอกเราหรือเปล่าอ่ะว่าเจ็บตวงตรวจยังจริงเหรอ
มันแทงลงแทงลงข้างล่างอะค่ะไม่ได้แบบแทงขึ้นข้างบนเหมือนเดิมแทงลงข้างล่างแบบลงมาตรงเนี้ยค่ะพี่กิฟต์
มันแทงลงยังไงวะ
ใช่ ชึบ
ใครมา
พี่เฟิร์นค่ะพี่เฟิร์น
เดี๋ยวเราไปซ้อมรอเลย ใครตรวจแล้วไปซ้อมก่อนเลยใครตรวจเสร็จแล้วไปซ้อมก่อนเลยนะ กลัว
จิ๊บพี่กิฟจิ๊บจิ๊บค่ะ
พี่พี่ตัวแล้วเหรอ ต้องยิ้มหวานให้คนตรวจก่อนเขาจะได้ใจดีเรา เอาตอนนะพี่แก่แล้ว ทำไมเหงื่อออก ข้างไหนคะของพี่หรือเปล่า อุ้ยมือเบาจะตายใครใส่ลายน้องว่ามือหนัก
เป็นยังไงบ้างคะ
ดูน้ำตาออกข้างเดียวค่ะทุกคน
โอ้
ตอนนี้ไม่เจ็บแต่ต้องรอลุ้นตอนผลออกนะ
อันนั้น
นะไม่เจ็บไม่เจ็บ
อันนั้นเจ็บใจหรืออะไรคะ
รอดรอด โอเค
โอเค
เป็นไงหน่อยวันนี้รอดไหม
รอดอยู่ค่ะได้อยู่แต่ตอนปัดก็อาจจะแบบเจ็บๆหน่อย
เจ็บเหรอทำไมของพี่ไม่เจ็บหรือพี่กดกดดันน้องเขา เป็นยังไงคะ รอดไหม
ยังกำลังเอ่อกรอกข้อมูลอยู่ครับ
นี่ ใครใครยื่นบัตรเลยลูก อดทนอดทน จะรอดไหมคุณสา นัดสู้ๆนะ นัดอย่าเป็นนะนัดเป็นเขาเป็นนะ นิ่งมากค่ะ เจ็บไหม <laughs> เจ็บไหม
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลไหนขอซูมหน่อย โอ้
อ๋อ
เนี่ยบอกแล้วโดนตบน้ำตาไหลเลย
โอ้
เอาทำไมน้ำตาไหลไปคนอื่นเขาไม่ไหล โอ้ยดูดิโอ้ยฮะอย่าหายอย่าหาย
โอ้ มันโดนเส้นพอดี
ตอนนี้ก็สัมภาษณ์ซุปตานะคะ พี่แป้นทักว่าอะไรนะพี่แป้น
ตาบวมมาก
ร้องไห้เหรอ
ทะเลาะกับแฟนเหรอ
ทะเลาะกับแฟนเหรอเป็ดมีคนถาม
ดูซีรีส์ค่ะ
ดูซีรีส์ ซีรีส์อะไร
แต่ตาบวมแบบจริงจังมากอ่ะ หนูร้องทุกตอนเลยพี่วา
เดี๋ยวตาบวมนี้ไม่ใช่นอนดึกนะร้องไห้ มันสนุกเหรอ
สิบแปด again นะคะ
เหรอเดี๋ยวพี่ต้องไปดูบ้างนะ
หนูร้องทุกตอนเลย
ตาบวมนึกว่าทะเลาะกับแฟนเปล่าค่ะติดซีรีส์ค่ะ คนสุดท้ายนะคะ เขานัดนักกีฬา อ่า ตรวจเสร็จแล้วนะคะ ฉันก็ออกไม่ได้ ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ
จ้างไปเป็นแม่บ้านได้นะคะ
แพนด้าก็ไม่รอดนะครับ อยู่บ้านไม่เคยถูพื้น
ไม่ขนาดนี้เลยอ่ะ
อยู่บ้านใช้พ่อถูพื้นเหรอเบียว
พ่อถูให้ทุกวันเธออยู่บ้าน
มาสนามต้องมาถูเฮ้ยมีความเป็นญี่ปุ่นน่ะถูสนามก่อนซ้อม ดูนะคะเราถูด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะกลิ่นหอม สีม่วงนะคะ พี่นุชก็ไม่รอดนะคะพี่นุช ช่วงนี้โควิดนะคะเราต้อง ดูนะคะน้องๆขัดสนามนะคะ เพราะว่า ช่วงโควิดเราต้องขัดอย่างนี้ทุกวันนะคะก่อนซ้อม ดูนะคะแพนด้าก็ไม่รอดและหันมาดูพี่หน่องค่ะ น้องขัดพื้นแล้วพี่ทำอะไร
เกินสามสิบเขาไม่ให้ขัด
ไม่ใช่ย่อแล้วลุกไม่ขึ้น
เขาไม่
โอ้โหน่ารักมากค่ะทีละนิดเลยนะคะ อ๋อน้องน้องไปดินถูในสนามพี่ถูนอกสนามเหรอออกไหมใช่ไหมติดทีแล้วออกไหม โอ้โห โบตรงแกอยู่ดำมากเลยแต่ว่าพอถูแล้วมันขาว เราจะเป็นหนึ่งเดือนนะคะสนามก็จะเปื้อนหน่อยนะคะจริงๆเราไม่น่าเล่นเน็ตเนาะตอนเช้า ตอนเย็นไม่น่าซ้อม แล้วถ่ายส่งให้กัญญาดูก่อน ดีมากค่ะมาตรการโควิดของเรานะคะแล้วจะถูอย่างนี้ทุกวันนะคะ สังเกตนะคะตรงหัวเสาคนจะถูเยอะเพราะว่าพี่นุชบังคับน้องมาเช็ดตรงหัวเสานะคะเพราะหัวเสาลื่น น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้นุชมันเว้นตรงตัวเช็ดไว้ไม่ยอมถูหรอก เฮ้ยเหมือนตอนที่พี่ไปญี่ปุ่นเลยเด็กเขาถูอย่างเงี้ย อ่ะฝากถึงแม่หน่อยแม่เห็นคงดีใจ อยู่บ้านใครถูพื้น อ่าโรบอท อ่า เป็นไงเหมือนญี่ปุ่นไหมคะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ป้องกันโควิด ตาหลอกนุชบอกว่าถอยดีหัวเสาลื่นเหลือเกิน น่ารักมากนะคะพี่พี่ โดยเฉพาะพี่เดียวนะคะดูท่านะคะนี่มันไม่ใช่ท่าถูบ้านนะ เดี๋ยวคุกเข่าก็ปวดเข่าก้มก็ปวดหลังอีก
เดี๋ยววิลาขอตัวไปเตรียมซ้อมกับน้องๆก่อนนะคะรอลุ้นผลโควิดกันต่อด้วยค่ะ